ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง Jirayu Fix นั่นเองเย่ วันนี้อยู่ในเกม Vehicle Racing แล้วนะครับ EP ที่2เลยนะนี่ เย่ มา เมื่อกี้ผมทำคลิปอาคาสะไปนะครับ วันนี้อะไรเนี่ย มีแข็งด้วยเหรอ แน่นแน่น โอ้โอ้ มาดิมาดิ โอ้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  มาดิมาดิมาดิคุณผู้หญิง จะสู้ จะแข่งผมเหรอ โอ้ มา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 ต่อไปนี่อะไรเนี่ย นี่ เฮ้ยมันไม่เปลี่ยนชื่อไหมอ่ะ เฮ้ยจำได้แล้วมันพอไม่เปลี่ยนชื่ออยู่นะคุณผู้ชม มันไม่เปลี่ยนชื่อมันไม่เปลี่ยนชื่อ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเปลี่ยนชื่อตรงไหนแต่ผมตามผมมาเลยนะครับ ตามผมมาเลยคนที่ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนชื่อตรงไหนอ่ะ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยอยากได้อยากได้เฮ้ย โห อะไรอ่ะ คนทำ YouTube อยากได้ อุ้ย กอง ขึ้นไปนี้ต่อ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เนี่ย แล้วก็กดไปแล้วก็เปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชื่อเป็น นี่กัน เดี๋ยว เฮ้ย เปลี่ยนไง ชิบ เสร็จแล้ว นี่ ไปมานี่มันได้รถนี้มาแล้ว เฮ้ยอัปเกรด อย่าลืมอัปเกรดรถนะจ๊ะ จิ๊บ จิ๊บ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ใช้นี่ เลย แน่นี่เอาไปก่อนนาย เฮ้ย มาดิมาดิ เฮ้ยมาแล้วอ่ะจะแซงผมแล้วเนี่ย ไม่ได้แล้วดิต้องรีบไป อ้าว แน่นแน่นอุ้ยเฮ้ยเร็วจังเลยอ่ะคันนั้นอ่ะ อุ้ยคันนี้ก็โคตรเร็วเลยตามมาติดๆเลย ต้องรีบไปแล้ว ยกล้อยกล้อ แน่น ยกล้อ ยกล้อติดเทอร์โบดิ เฮ้ยไม่ติดเทอร์โบอ่ะติดดีติดดี ติดแล้ว เฮ้ยดูภาพโคตรเท่ นี่ โอ้ยโฆษณา โอ้โหโฆษณาดูดิ เฮ้ยนี่อะไร กด อุ้ยโอ้ยได้หมวกใหม่ อันนี้ต้องถึงรถคันไหนอ๋อคันนั้นอะที่มันจะเป็นสีแดงอะคันนี้ไง มันถึงจะเข้าได้ นี่หมวกใหม่ของผมเฮ้ยใส่หมวกนี้ดีกว่าหมวกชาวนา <laughs> นี่ ต่อไปก็ต้องอัปเกรดรถครับผม ต่อไปก็ต้องไปเปลี่ยนของ ไอ อันนี้กันอันนี้ นี่เผื่อน้ำมันหมดเราจะได้ไปได้ไง เฮ้ยทำไมเร็วจังเลยอ่ะคันนั้นอ่ะโอ้โอ้โอ้ แมน โอ้ ที่สามอ่ะ มาดิ รถอาม่า มาดิ โอเค ไม่ได้อันนี้ อะไรเนี่ยสามเพจนี้อะไรไม่รู้ จัด แปลไม่ออก อันนี้คือคนแปลไม่ออก โอ้ ตายอ่ะ โอ้ได้ที่สองเองอ่ะโอ้ยโฆษณาโอ้อันเดิม บายนะครับ ผมไปแล้วนะครับคุณผู้ชม คลิปสั้นมากแย่ เฮ้ยเฮ้ยรถบัสอยากได้อยากได้รถบัสอ่ะ